สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างกิจกรรมมาทั้งหมด 5 กิจกรรม 5 ท่าด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่ยากนะคะ และนักเรียนก็สามารถปฏิบัติตามคุณครูได้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ ท่าที่1นะคะ นั่งเหวี่ยงมือแตะปลายเท้า นั่งแยกขาและกางแขนออก นั่งเหวี่ยงมือซ้ายแตะที่ปลายเท้าขวา แล้วเหวี่ยงมือขวาแตะที่ปลายเท้าซ้าย ท่าที่2 นั่งรูปตัว V การปฏิบัติก็คือนั่งเหยียดขาตรง ยกขาทั้งสองข้างขึ้น แล้วเอามือจับไว้ทำค้างชั่วขณะหนึ่ง ท่าที่3 ยืนบริหารกล้ามเนื้อคอ ยืนแยกเท้าให้ก้มศีรษะลง แล้วเงยศีรษะขึ้นจากนั้นเอียงศีรษะไปทางซ้ายและไปทางขวา ท่าที่ 4 ก้มแตะปลายเท้าสลับกัน ยืนกางขาและกางแขนแล้วก้มตัว ใช้มือขวาแตะปลายเท้าซ้าย แล้วยืดตัวขึ้น จากนั้นก้มตัวลงอีก ใช้มือซ้ายแตะปลายเท้าขวา ทำสลับกัน ท่าที่ 5 ยืนบริหารข้อมือและขา ให้ยืนแยกขา สะบัดข้อมือไปมาสักครู่ แล้วสะบัดขาทีละข้างสลับกันไปมา นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ 5 กิจกรรมค่ะ และก็นักเรียนสามารถปฏิบัติตามคุณครูได้นะคะ นักเรียนลองไปฝึกกันได้เลยค่ะ